ฮ่า ย่า ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ ไหน
Your team has destroyed a tower.
ฮ่า
Bloodbath!
ไร้ตัวตน
Bloodbath!
ไร้ต้น กำเนิด
Your team has destroyed a tower.
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Onslaught!
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Onslaught! Double kill! Shut down! Dominating! Legendary!
เฮ้ย อยู่ด้วยกันก่อน เสร็จฉันละ ฮ่าลุยแล้วนะ
Bloodbath! Legendary!
เฮ้ย
Double kill!
ย่า
Your team has destroyed a tower.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Triple kill! Dragon and Slayer have evolved. Victory!